การเล่นอาวุธชนิดนี้ก็ค่อนข้างจะยากเพราะเป็นอาวุธยาว และมีคมทางด้านเดียวเพราะฉะนั้นเวลาตีเวลาฟันจะต้องใช้ทางคมตี ว้าเสียงเพลงขึ้นร้อง เริ่มการถวายบังคม จดจดจ้องจ้องเดินย่างเข้าหากันมาเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยโอ้โหที่ปวนนี่ได้เข้าไม้มาแล้วอาจารย์เฮ้ยเฮ้ยวับวับเฮ้ยระวังกันด้วยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกเฮ้ยเตะเอ้ยหัวแตกแตกไปดีบอกว่าเอ้ยโอ้ยการคอเฮ้ย โอ้โอ้เสียงไม่ต้องเสียงเพลงละตีสดๆนี่แหละเอ้ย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 ไประวังด้านหลังเด็กน้อยระวังเฮ้ยวับเอ้ยไม่ต้องหงาขอทีก่อนเอ้ยเลยก็ล้ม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 ไม่ต้องลุกไม่ใจเย็นไปไหนจะเข้าไปฟังพระแล้วเหรอเฮ้ย ใจเย็นเขายังไม่สวดมันดิโอ้โห โอ้โหมันโอ้โกรธเคืองกันมาที่ไหนโอ้โหมันโกรธอะไรหัวปะวะเออ เอ้ย หมดแรงแล้วโอ้ยเน้นเน้นโอ้ยเน้นเน้นขอมั่งขอโอ้ยไม่เจ็บกันบ้างเออไปสักวัดไหนไม่ตายสักทีหลวงพ่อวัดเพียงสักให้วันนี้เอ้ยยังโอ้เฮ้ย โอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เออตายยังโอ้ โอ้ โอ้โหเหนื่อยเล่นสามเล่นสองเหนื่อยสาม